โอ้โหตัวพี่น้อง ตัวกัน โอ้โห มาแล้วพี่น้องเบื้องหลังนี้ครับผม โอ้โห เนี่ยเข่าของแท้ครับผม รอบดันขึ้นแบบนี้ อย่า นั่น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 เออตัวบ่เงียบปันไดครับผม แต่ว่าก็สิพอเข่าคูวะหึ เข่าคูอีหลีพี่น้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้พี่น้อง นึกว่าจะไม่ใหญ่ครับผม เข้าครูครับ กี่ตัวกัน โอ้โห อึ๊บ อื้อหือ สอง โอ้ สุดอีกแล้ว อื้อหือ มา พี่น้องคุณนะ โอ้เป็นอย่างมามือเหนียวคือเข่าหักแต่หวานว่าเข่าจักตูเลย เอาพี่น้องเป็นน้ำมือมันครับผม เดี๋ยวผมจะแค่ตัวตัวเดียว เดี๋ยวตัวน้อยเดี๋ยวเบาครับผม โอเคครับเดี๋ยวปลาออกกันครับผม หลังนี้พี่น้องสองตัว โดดตรงเด้งตรงเด้งเลยครับผม ประมาณโลครึ่งนะครับ อีกแล้ว ใหญ่ๆอีกแล้วครับผมพี่น้องโอเคครับ ใส่ถุงเดี๋ยวตัวเล็ก ก็จะ มันกับบ่หน่อยเด้ แต่ว่าบ่เอาได้ตัวใหญ่อยู่มันนี่ขันบ่ได้ก็จังสิเอาเลยพี่น้อง ประมาณสักโลสองได้ เนี่ย ไป มาพี่น้องเดินทางมาจนถึงหลังสุดท้ายครับผม หลังนี้คือคักคือแน่แต่พี่น้องเบิ่งว่า ตำจนขึ้นมานี่ มีป้าย จะเขาจะโตกัน ตำคักตำแน่แท้ ปลาจะโตกันตัวเงี้ยตัวน้อยสำใด อู้หูเห็นละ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 เขาคู่พี่น้อง หนาวกัน ขึ้นหัวแล้ว เบิ่งไป ตำจนโดดโป้งขึ้นไปนี่ โอ้โหตัวพี่น้อง หนึ่ง หนึ่ง โอ้โห สองครับผม โอ้โห มา มันไม่โดด มันขาล็อกไว้ขึ้นบ่ได้ สองตัวใหญ่ครับผม หลังนี้ โอ้โห คุณนะ ปลาช่อนใหญ่ครับไอ้บูตายเลย สงสัยบูจะโดนกัดครับผม เอาโอเคพี่น้อง เดี๋ยวปลาออกกันครับผม มาพี่น้อง หลังนี้มา สองตัว ใหญ่ๆ ตัวแรก นะ แต้มที่เท่าไหร่แล้วนี่พี่น้อง ที่สี่ในนี้ก็ที่สี่ที่ห้าครับ ไทยเซ่อะ ใหญ่ โอ้ตัวนี้น่าเป็นปลาตัวผู้ครับ ยาวเว้ยเลย เออ โอ้ พี่น้อง ของแท้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปสั่งปลาที่บ้านกันครับ เบิ่งกันเลยพี่น้อง ปลาขึ้นอยู่นะปลา โอ้ อีกแล้ว มันมาครับผม มาพี่น้องตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วครับผม เบิ่งว่าปลาแต่ละตัวได้มาสามสี่หกเจ็ดตัวครับผมพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวมาชั่งกัน ว่ามันจะหนักจากกิโลตัวแรกไอ้ตัวใหญ่ๆกับมูนี่ละเออ โอ้โหตัวนี้พี่น้อง ปื๊ดว่ามันสิสองโล โมแมนครับผม ตกไปสองโลแปดครับผมถึงเป็นตัวแรกเลยนะนี่ ที่เราได้ถึงสองโลแปดครับผม แต่ก็มีกับตัวใหญ่ครับผม อู้ ใหญ่แท้สองแปด เอา ตัวต่อมากัน นี่จะลดหลังมาหน่อยสองโลแท้ มาแล้วตัวนี้สองโลอีกพี่น้อง สองโลหนึ่ง สองโลหนึ่ง นี่แหละ ตอนนี้ตกไป โลหก โลหกขีด โลหกขีดนับซอยผมรวมกิโลให้ผมเลยเด้อพี่น้องเด้อ เท่าใดแล้วบุนี่ โลหกขีดแล้วก็อันนี้เท่าไหร่นี่ โลเจ็ดโลแปดพี่น้อง ตัวนี้โลแปด หนึ่งกิโลแปดขีดพวกนี้น่าจะรุ่นโลไปไป โลสองมาแล้วโลสอง โล โลสี่ นี่ก็สิประมาณโลสามโลสี่ บ่บ่ฮอด โลหนึ่งเกือบโลสอง อู้จักกิโลแล้วพี่น้องลืมแล้วบัดนี้ เอาพี่น้องเนาะรวมให้ผมเลยเด้อครับผมว่าปลาทั้งเบิดเฮานี่ได้จักกิโลครับผมมันๆครับผมสวัสดีครับ